สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เจอกันกับ NattyThiem อยู่ในเยอรมันแบบพอเพียงแล้วนะคะ วันนี้ก็พาเข้าป่าหาเห็ดค่ะ Hallo Leute, heute NattyThiem. Heute bin ich im Park wieder Pilze sammeln. ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน นัตตี้จอดจักรยานมาก็มองเห็นเห็ดเลยนะคะ ตรงนี้ ทุกคนเห็นไหมคะ นี่เห็ดผึ้งหวานโอ้ตรงนี้ค่ะทุกคน หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก กำลังตะมุตะมิค่ะ หกดอก เจ็ดดอกค่ะทุกคน ดูนี่ โอ้นี่กำลังโผล่ออกจากดิน ทุกคน ดูนี่ โอ้ นี่อีกค่ะ ทุกคนค่ะ โอ้ มาช่วยนัตตี้กรีดหน่อยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ มีให้เก็บทุกวันนะคะ นี่เก็บดอกนี้ก่อนค่ะ โกนเห็ดผึ้งหวาน มาดอกต่อดอกนี้เลยค่ะ ดูใกล้เนาะทุกคน มีลูกด้วยค่ะ ดู เล็กๆ นี่ค่ะ สองดอกเล็ก ไปต่อดอกนี้กันเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะดอกข้างๆค่ะทุกคน Steinpilze.
ต้นดอกนี่ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะ ดูนี่ ดูฝั่งนี้ค่ะ โอ้ อันนี้ ต้องขุด นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตัดขาทีหลังนะคะทุกคน เยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ ตุ้มตุ้ม โอ้ นี่ค่ะ โอ้ รุนแรงมันหมวกหลุด ทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะหนึ่งดอก โอ้ ดูค่ะ เล็กๆตะมุตะมิ นี่ค่ะ ยัง ทุกคนอันนี้เดี๋ยว อุ้ย ดูค่ะ กำลังขึ้นค่ะทุกคน ต้องเขี่ยดูนะคะ เมื่อกี้มัน เป็นอะไรนะ เหมือน พองๆขึ้น นี่ค่ะ เห็ดผึ้งหวาน นี่เดี๋ยวเรามาตัดขากันค่ะทุกคน นัตตี้จะตัดขาคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดขา ทำความสะอาดเห็ดกันทีหลังเนาะ อันนี้ตัดคร่าวๆนะคะ หมวกหลุด นี่ค่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวติ๊บเอาตะกร้าก่อนเพราะลืมตะกร้าไว้ในรถจักรยานค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปทางนู้นค่ะ นี่ค่ะ ป่าที่นี่ก็จะเป็นป่าต้นไม้ใหญ่โล่งๆแบบนี้นะคะ เนื้อที่เยอะมากค่ะ จะเป็นคล้ายๆกันต้นไม้ใหญ่อย่างนี้ค่ะ หาเห็ดง่ายมากเลยค่ะ ป่านี้ เพราะว่านัตตี้รู้แล้วว่าเห็ดเกิดตรงไหนนะคะ ทุกคนมีคนมาก่อนหน้าแล้วดูค่ะเขาตัดทิ้งไว้เห็นไหมคะ โอ้ยแต่ว่านัตตี้เห็นค่ะ เห็น นี่ค่ะ ทุกคน ข้างๆ โอ้ โดนเจาะเดี๋ยวเราดูหมวกคันหมวกยังดีอยู่ ตรงนี้โดนเจาะทุกคน คนหมวกก็ยังดีอยู่นะคะนี่เดาได้ค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะเห็ดผึ้งหวานอุ้ยทุกคน นี่ค่ะ กำลังจะบอกว่านัตตี้ก็ทำกับข้าวกินอยู่นะคะ แต่ไม่ได้ลงคลิปค่ะ เห็ดผึ้งหวานที่เก็บไปนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะลงให้ดูค่ะ ดูค่ะ ทุกคนเห็ดผึ้งหวาน โอ้ อันนี้โดนเจาะเดี๋ยวเราตัดทิ้งไปนะคะ สงสัยจะได้แต่หมวก หมวกก็ยังดีอยู่นะคะทุกคนไปต่อกันเลยค่ะเดี๋ยวคือตรงนี้ป่าเห็ด เห็ดจะเหมือนกับสีใบไม้เลยนะคะดูค่ะ แต่ว่าก็โดนเจาะไปแล้วนะคะดอกนี้ดูค่ะทุกคน โอ้โหโดนไปนิดเดียวเดี๋ยวเราตัดขาค่ะโอ้ไม่รอดค่ะ โอ้ย นี่เดี๋ยวนิดนึงเดินไปกันต่อเลยค่ะ มีคนมาก่อนแล้วนะคะ ตรงนี้ดูค่ะ เห็นน้องรอยเขาตัดขาเห็ดไว้ ถ้านัตตี้ตัดนัตตี้จะกลบไว้นะคะ กลบ ขาลง โอ้ยทุกคนนั่นค่ะ นี่ค่ะ เรามาเก็บตรงนี้ ดูค่ะ นี่ค่ะทุกคน เมื่อกี้นัตตี้ได้ยินเสียงเมื่อกี้คนป้าคนหนึ่งนะคะ มาเก็บเหมือนกันค่ะข้างๆ นี่ค่ะ โอ้ ดอกนี้นัตตี้ไม่เห็นค่ะ เหยียบ นี่ค่ะ โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เล็กๆตะมุตะมิเนาะ ไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นัตตี้ก็เดินมาอีกฝั่งแล้วนะคะ ทุกคน นัตตี้เจออีกหนึ่งดอกค่ะ อุ้ย นี่ เมื่อกี้เจอคู่แข่งนะคะ เก็บเห็ด <laughs> เขามาขอดูตะกร้าเรานะคะ แล้วรู้จักเราอีกเขาถาม เธอที่เป็นมีมีร้านทำเล็บและร้านด้วยใช่ไหม ก็เลยบอกว่าใช่ เขาจะมาซื้อของขวัญ วันเกิดให้เพื่อนบ้านเขานะคะ โอ้ยก็เลยได้ขาย ขายบัตรกำนันบัตรของขวัญหรือว่ากู๊ดชายนะคะ ในป่าเก็บเห็ด <laughs> โชคดีมากๆเลยค่ะ ดูค่ะ อวบๆ ไปกันต่อค่ะ นี่ค่ะทุกคน เจออีกหน่อค่ะ ทุกคนนู่นค่ะอีกหนึ่งดอก นี่ค่ะ โอ้ <laughs> ตกใจหมด โดนเจาะไปแล้วค่ะทุกคน โอ้ยเสียดายมากเลย คืนนี้คืนนี้หรือพรุ่งนี้ไม่แน่ใจนะจะเป็นคืนพระจันทร์เต็มดวงอีกแล้วนะคะ เพราะว่า ถ้าคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมี หนอนหรือว่าถ้าเจาะกินเยอะนะคะ นี่ เดี๋ยวมาดูตะกร้านะเตี้ย <laughs> วันนี้ได้ เห็ดเล็กๆตะมุตะมิเนาะ โอ้ย นี่ค่ะ แม่เมื่อกี้ พอได้แกงนะคะทุกคน วันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัตตี้มาตลอดค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Ich bedanke mich bei alle, bei allen für die ABONNIERT. Dankeschön. Bis zum nächsten Mal.